เอาบ่ได้ โอ้ยพี่น้องไอ้พอเห็ดพอออกไหม พอท่านได้โพอยู่ อันนี้คือสิแก่แล้วนั่นอันนี้ออกไหมนะขาวๆ มันออกแซมกันขึ้นบ่มีคนมาพอ ว่าเป็นขี้ไฟก็มี เพียเพียทั้งเพีย เพียเพีย อืม
มันจกรถแข่งมีเคลียร์
เพียเพียเพียอีกอ่ะ โอ้ป่ะ เห็ดพอออกไหม มาสำรวจผู้พี่น้องมาหาเห็ดผึ่ง เห็ดเพาะยังออกบ่เลิกบ่แล้วอยู่ป้าดปุ่นน่ะเป็นเสียมนะ เบิ่งดูว่ามันสิออกเพราะหมอแกงบ่ <laughs> โอ้ป่ะ แตกบ่หนูมีอยู่แม่นเบิดบ่เท่าบ่ แม่นเบิดบ่
นะเริ่ม
เทียเบิ่งดู โอ้น่ะ กำลังดีเลยน่ะ เอา เห็ดเพาะปีนี้แหม่ นั่นนั่นนั่น เพีย ดึงเอาไหมเพีย แล้วก็เคลียร์ขึ้นมา คุณน่ะทำเพียเป็นหนามไม่เคยเจอที่เหยียบด้วยจ้ะ เพียแม่นเบิดเพียเพีย อืมกว่ากำลังออกใหม่เลย
มือจิ้ม มือจิ้มเอารถมันค่อยว่าแตก
เดี๋ยว ต้องจิ้มเอาจังค่ะมาแตกดิ
อืม อันนี้เคลียร์แล้วมันจกแล้วมันแตก
อืมกำลังดีเลยนะ
นอกจากตัวเห็ดยังค่อยเคลียร์
อ๋อ สั่งว่าแท้สั่งมีเห็ดเพาะออกใหม่แต่บัดนี้ อ๋อ โปวดโพแต่เห็ดเพาะปีนี้ไหม
<coughs>
เอ๊ะมองพี่อีกนะ นี่จกออกก็ที่บ่ได้จกออกก็เลิกอยู่เด้
ทำไมบ่เห็นห้องค่อย กดเอา
ค่อยบ่แตก พอเห็นมันแตกเลยนี่แตกไป เก็บไป นั่นนั่นนั่นเที่ยวนี่
โอ้โห
อืม คาแตะ
นี่ก็
อืม
ล้างกับตาหน่อยด้วย
นี่ที่เจ้าเหยียบขึ้นไป มันห้อยเจ้าเหยียบ นะ นั่นน่ะมันยุ่นเออเก็บกัน อ่อนๆ แต่ระวังเหยียบตุ้มจะก่อยกองไว้ด้วยป่ะ อืม
เจ็บเจ็บ
ห้อยข่อยเหยียบ ข่อยบ่รู้ว่ามันออกไหมข่อยก็ย่างเหยียบไปรวดแล้วเนาะ อืม ได้เห็ดเผาะออกไม่ไปแกงกินแซ่บๆนั่นนั่นนั่น โอ้กันบ่กวดนั่งสิก็ถือขาดแตกเนาะ แค่นี้ตั้งแต่จบออก นั่นนี่ นี่ บ่ทันได้โพเห็ดเผาะ ออกไม่บ่ทันได้โพเลย
อ่ะตามใส่ข้างนี้
เก่ง ของไว้ก่อนพี่น้องเนาะ โอ้ โอ้ เห็ดเผาะอีหยังออกบ่เลิกบ่เลี้ยวอีดีวะ ไม่อีกแล้ว เอาเจียเบิ่งดูบัดนะ เจียมันขึ้นไปทั้งพี่แล้วเดียวครับ
อืม โอเคครับ
แสดงว่าหม่องใดบ่ทันได้ออกมันสิออกอีกต้นเนาะ นี่แล้วโกกนี่แล้วบ่ออกน้ำเขา <laughs> ว่าตั้งแต่เขาหลายเจ้าของนี่ขุดคักขุดแน่ พอเบิดแล้วอันนั้น พอสนุก
มาสับ
อือ
นี่เจ็บขาขึ้น
ปาดเพียขึ้นมาเพียแหม่โอ้ยเห็ดเผาะอีหยังคือ ออกมาจังซี่ข่อยละงึดแล้วเด้อบาดเนี่ย ว่ามันขี้หับ ออกเห็ดผึ่ง เห็ดละโงกแล้วบัดเนี่ย มันบ่ออกเห็ดผึ่งเห็ดละโงกแม่พี่น้อง มาออกเห็ดเผาะเสยวันนี้แหม่ โอ้ย ข่อยคือมาเงึดแท้บาดที่เนี่ย อืม
เจ็บ
อืม อืมหอดพระท่านในโพตุคมแล้วสาวเพราะบันเตานาเลยพี่น้องเอ้ยมันเห็ดเผาะมันท่านในโพ
ขวดใหม่คือตอนเฮาหาที่แรก
ขวด ที่จังเขาหาที่แรกนั่น
นั่น
อืมฮะ น้ำเหงาเพกนะแต่โอ้นั่นนั่นนั่นจกเอาก่อน นี่ถือขาด ถือขาดแล้วมันที่ บาดโอ้เนี่ยนั่นน่ะอีกดอก น้ำเหงาเพก เนี่ยเนี่ยแตกไม่อยู่ไม่หยีเปียกป๊าด
ดอกนึง
เอ้ยเห็ดเผาะออกบ่เลิกบ่แล้ว <laughs> พี่น้องเบิ่ง ฟ้า คุณนะ โอ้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 งึดแล้วเด้อบาทที่น่ะ โอ้ยงึดแล้วงึดแล้ว อีพ่ออีแม่ กลุ่มเดียวกำหนึ่งเลย อืม โอ้คนไหนอีกอะเท่าเห็นเนาะดอกนึง นี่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  นี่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 ตีนเจ้าเจ้าสิเหยียบนะ
ขอเศร้าหน่อยก่อน ซุมบ่ได้กินนะจับเอา
โอ้ยบ่ทันได้โผล่พี่น้องไอ้กว่า ดูคมเศร้าบ่บันเศร้านะเลยบัดนี้ เอาเอา นี่นี่นี่เท่าเดียวเดียวเดียว นี่ อืม จบแล้ว อืม จะเจออันทายจังไดบุเจ้าของก็ได้ บ่เห็นหอดมือเจ้าของ คนถือกล้อง
แม่นบ่
อันนี้ดอกแก่มันต้นดอกมันออกก่อนสิ
ก่อนที่เห็น
ออกก่อนดอกมันที่มันฟอ มันแหลงหัดบางหันที่เด็กบุเนี่ยเนาะ มันกำลังที่เป็นดอก
แตก
โอ้แตกไปอยู่ที่นี่อยู่
ย่อย
เออได้เห็ดพอออกไหมดีใจคักผู้ขา นั่น จกก่อนทุกคนที่มาขูดเนาะพี่น้อง ถ้าขูดแล้วดอกขาด แต่เขาขูดไปถือดอกมันมันว่าได้ดอกน้ำ ดอกขาด อืมอ่อนๆ อืม โอ้ยผาขาดมาอันเดียวสิให้ตุคมเป็นคนเคลียร์เด้อว่าเท่เนี่ยข่อยสิเป็นคนเก็บ โอ้ยเป็นขี้ไฟอยู่ก็มี ปวดโพแต่ละเห็ดเพาะปีนี้ไหม มีให้เก็บบ่เซาแต่ว่า หักเพชรนะเขาเออ อืม ถ้าขี้ไฟดอกนะเคลียร์ขึ้นไปอีก ถ้าเก็บไม่ไหม้ซ้ำนี่ก็เอาด้วย จะไปเก็บ กับ บอกยายสมกับไอ้ที่ใช้ ดอกก็ เอามาค่ะพี่น้อง อืมนั่นน่ะแตกๆเนี่ยจกเบิ้งกัน โอ้ยนั่น นั่น นี่ นี่ อืม มาไหนพี่น้องไป จกออกก่อนเด้อโว้อันนี้มันฟอ จกก่อนถ้าบ่จกจังซี่ใส่ขาด ขูดนะมันขาด โอ้เปีย จกออกก่อนยังค่อยสิขาดพี่น้อง ขาดเดี๋ยวมันสิขาดดอกมันขาด อืม ทั้งแก่ทั้งอ่อนปนกันเลยนั่นน่ะ เห็ดเผาะนี่โกงนี่ออกเป็นรุ่นวะ อันนี้แก่จ้ะนะพี่น้องนะแก่ อ๋อ
เดี๋ยว
มันฟอมันเปื่อยเลย โอ้ยหัวแตกด้วยนะ
มันก็กินเบิด
อืมหัวแตกเลยนะ แตกนะ สั่งว่าแท้ เออ สั่งว่าแท้ป้าที่บ่แตกอีกสิเด้อ นี่โอ้นี่ น้อยเพีย เพีย อืม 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 เจ็บมันมาบ่ทันนั่นน่ะ มาบ่ทันก็สิเป็นการแบบว่า แก่ก่อนเลยเด้อน่ะ อืม
ถึงเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บดอกร้อยฟังทั้งทีกัน
ขาดเด้อ
ที่มันแตกมันจกออกไป จกก่อนให้ทุกคนเราเคลียร์นะคะพี่น้อง ถ้าบ่จกเอาก่อนทั้งสี่แล้วค่ะเราเคลียร์ทั้งสี่บางดอกก็แตกบางดอกก็บ่แตก อืมนั่น พากันมาหาเห็ดดอกพี่น้องเอ้ยบ่คิดว่าสิมาพ้อเห็ดเผาะ <laughs> ก็เลยกลายเป็นว่าได้เห็ดเผาะ <laughs> แทนเห็ดดอกพี่น้องเลยก็ได้พาขาดมาดามเดียว โอ้เปียแตกอยู่ทั้งหลังข่อยเปียเถาเอ้ย กระตาตั้งไว้เปีย เปียแมนเบิดเลยเปีย อืมจกออกก่อนโอ้ยเปียอยู่กับนี้
ตัวพริก นี่ตัวพริก
อันนี้เปีย อันนี้เอาได้ เย้เป็นหมาบ่ทันพี่น้องเลย สุดยอดดีๆเห็ดเผาะปีเนี่ย นี่บ่ที่มันแตกก็สิได้เพีย โอ้เพีย พี่น้องนี่ มันเป็นขี้ไฟอยู่ก็มีกว่า ซึ่งเป็นขี้ไฟโอ้ยนี่แตก จกออกก่อน จังค่อยให้ทุกคมขูดน้ำก้น อ่ะ นี่ โอ้ยเปื่อยอันนี้เปื่อย แม่นเบิดยังขึ้นไปทั้งพวก แล้วมื้อนี้ยังค่อยให้ทุกคมแล้วจกกูได้ขายไปตา ทุกคมขวดน้ำก้น ที่หาดอกที่มันโผล่เอาหินแตกแตกเอาที่จกออกก่อน มาหาเห็ดดอกพี่น้องประมาณเห็ดเผาะ ว่ามันสิบ่ได้เห็ดแล้วมื้อนี้ว่ามันจะสิได้ ท่อง ยุทธภพ <laughs> คือจังซุมื้อนะ <laughs> ได้เห็ดเผาะอยู่นะ เบิ่งกระตาเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยกระตากระตาเอากระตาเห็ดดอกเด้อค่ะบ่แม่นกระตาเห็ดเผาะเด้ ตาบักใหญ่เลย
หยิบกินก็พอแล้วนะ
<laughs> ตัวผมเราก็ ขาดน้ำก้น เอาจกดอกร้อยแล้ว
แท้
ขาดเราเห็นบ่พี่น้องขาดแล้วนะ นั่น ผ่าครึ่งเลยนะ ดินแบบนี้เขาใส่ซ่อนดีกว่าเด้นะ
กันบดจก กันบดจกก้อนเป็นที่ละพี่เนาะ
อืม ขาดนี่ไว้สำหรับขาดอัน
น้ำน้ำก้อนหิน
นั่นขาดก้อนหิน ขาดน้ำก้อนหิน ถ้าน้ำดิน แบบนี้เขาต้องใส่ซ่อนขูด ใส่ทรพีขูดดีที่สุด
นั่นเด็กเป็นเด็ก
นี่เราฟังทั้งที่แล้วมันออกเลย นี่ที่เขาจกเอา <laughs> แบบนี้เลยสิ ดอกที่เคยจุกบ่ได้ฮะ เอาจกมาแล้วก็จะให้ตุกคมขาดโตเนาะค่ะพี่น้อง ขาดเอาดอกที่มันบ่ทันได้ปูเน่าอยู่กับนี้ พอฝนตกชุกแล้วมันสิเน่า นั่นน่ะเท่าน้อยนึง
ดอกไม้มันพี่น้อง
อืม ขี้ไฟขวดตมไว้ ถ้าฝนตกอยู่จังซี่เดี๋ยวมันก็ยัง ฝนมันทิ้งช่วงบางหันนี่พอมันสิ มันห่อนอีกมันก็ออกอีกแล้วเห็ดเผาะ เห็ดดอกบ่มีโอกาสได้ออกปีนี้ แต่เห็ดเผาะมันบ่ทันได้ไว้ เอาขี้ไฟมันเต็มเลยค่ะ
ผมไม่ตัดไปเขาอีก อืมหวานกัน อืม
แม่นเอาบ่เอาดอก เดี๋ยวเอาแม่แม่นตัวตัวแม่อีกนะเขาใหญ่บ่
ดูติกี้
เพิ่นให้เราก็เอาซั่นเขาเถาะ แม่นบ่ บ่แม่น เหงาเพก <laughs> อืมแม่น
เงี้ย
แม่นอยู่ติ
เขา คาดถึงเขา
อืม เขาหักแล้วก็บ่เอาเพิ่นละไว้ปีหน้าเพิ่นก็สิใหญ่อีก จกออกก่อนเลย สอง เป็นที่ฝ่ายอยู่ก็มี อ่ะ
อืม
กระต่าย
บอก หลักไง หาเป็นอีกแค่
เหงา อ้าวมาผู้ใดมากลนเขากลแน่แท้
สองสี่ ฝนตกมา
พี่น้องเอ้ยเจอควายเจอ ไม้งามยามขวานบินเพิ่นว่า มันก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะ เป็นปุ่มเป็นก้อนอยู่พอพี่น้องใช่ปะ เต่าจังซี่เสียวไปเฮ็ดนี่หยังอ่อนซ้อนหลาย พี่น้องอยากได้ ใส่ ป้าอย่างน้าเพิ่นคือสิเอาไปให้เพิ่นใส่ป้าอย่างน้าเนาะจ้ะ ก็ได้ขอเก็บน้ำเพิ่น เก็บไปให้เพิ่นใส่ปลาอย่างนะ เดี๋ยวนี้นิยมปลูกสวนป่ากันหลายๆพี่น้องเลย เกิดขึ้นเกิดเกิดไม่บ่มีได้เท่านะเกิดไม่เห็นเลย
เที่ย หา ที่เป็น
โอ้ยพี่น้องเอ้ยว่าสิมันบ่พอเฮ็ด มันพออยู่ คือว่าหน่วยเอาเป็นเงารถเขาไปจับทีละดอกมันก็แตกเบิดตัว มันเป็นเงาก็ดอกมีดส่วนปั๊บโลดเปียง อืม ดอกงามเลยพี่น้อง วันที่บ่ได้เฮ็ดแล้วมื้อนี้ หามันเถอะ ก็มาหาเห็ดคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้ตั้งแต่เห็ดขมกับเห็ดเพาะเฒ่าเนาะค่ะสิได้เห็ดเพาะอ่อนน้ำแน่ แต่ก็บ่หลายเนาะค่ะพี่น้องเฮาก็สิมา สืบเสาะหา ว่าป่าใดมันออกเนาะค่ะ เห็ดชัยภูมิปีนี้ออกยากยากพี่น้องคือปีนี้ได้เก็บแล้วเนาะค่ะได้หาบแล้ว ปีนี้เห็ดเพาะออกหลายบ่จากบุ มันต้องสียากๆอยู่เห็ดอีหยังก็ได้ รู้สึกว่า ฝนนี่ก็ตกมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเด้ค่ะพี่น้องแต่บ่ทันได้มีเห็ดหยังออกเลยค่ะแต่ที่เห็นซอแซ่แน่ก็สิเป็นเห็ดเผิ่งขมเนาะค่ะออก เห็ดเผิ่งขมนี่ออกดีอยู่ค่ะพี่น้องแต่หอกป่ามันออกบ่มีเห็ดเผิ่งขมมีตั้งแต่ป่า ที่ เป็นสวนป่าของเพิ่นที่เพิ่นมีเจ้าของแล้วเนาะค่ะ แต่เฮาก็ ก็สิมีปนๆแน่อยู่ในป่า ส่วนมากก็สิเป็นเห็ด เห็ดเพาะเฒ่าเนาะค่ะพี่น้องก็สิได้เอาเก็บอยู่ดอกค่ะเก็บ เห็ดเพาะเฒ่าที่เพิ่นบ่มาเก็บแล้วมันออกรอบ ที่สอง ออกเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ล่ะพี่น้องแต่มันบ่ภูมิใจมันเลยก็บ่ได้ มันก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ก็เลย เป็นเซ็งๆจังใดบุพี่น้องก็สิถ่ายให้เบิ่งแหน่ปะปายเนาะค่ะไอ้ก็สิเป็นถ่ายเห็ดเผิ่งขมแหน่ ก็เห็ดเพาะ อ่อนหมู่หนึ่ง ได้หมู่เดียวเท่านั้นล่ะพี่น้องหมู่เดียวเดี๋ยวก็พอแกงอยู่อยู่ดอกที่ ปนๆกับดอกแก่แน่ดอกอ่อนแน่ <laughs> ไปค่ะไป กันต่อว่าเขาสิได้เห็ดอีหยัง การเดินประพาสป่าของเขาก็คักหลายมื้อปี <laughs> ปีกายนี่ก็แม่นบืนผู้เล่นพี่น้องเอ้ย ปีนี้ก็ แม่นหาย่างหา เจ้า หม่องเห็ดออก แต่บ่มีเห็ดออกคือเก่าล่ะมันมีตั้งแต่เห็ดเพาะเฒ่าน่ะพี่น้องหลายๆ เสียดายบ่มาได้มาเบิ่งเห็ดแต่ที่แรก ได้เฒ่าถิ่มเบิด มื้อนี้ก็มาหาเลาะโคกปูแลนค้าเด้อค่ะพี่น้อง มีแต่เห็ดเพาะเฒ่า <laughs> พอๆกันกับผู้เป่งล่ะ สิเก็บไปให้เพิ่นเฮ็ดเชื้อเนาะค่ะเฮ็ดเชื้อใส่สวนป่าเพิ่นอยู่ดอก แจกกันไปหาเที่ย ได้ไปเก็บน้ำเพิ่น <laughs> บ่ได้สรุปผลงานอยู่เทิงโคกเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็บ่ได้ถ่ายตอนสรุปผลงานค่ะ ผลงานของเฮามื้อนี้ก็มีเห็ดเผิ่งขมกับเห็ดเผาะอย่างละแกงค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ
ได้เห็ดขมอยู่หน่อยนึงเนาะพี่น้อง